เป็นเหตุการณ์ชวนหลอนของ3คนพ่อแม่ลูกขับรถอยู่ดีมีกลิ่นแปลกๆกลิ่นน้ำมันกลิ่นน้ำมันไม่แปลกแปลกถ้าหากเราขับรถแล้วมีกลิ่นน้ำมันมาเตะจมูกเรานั่นคือความผิดปกติแล้วเจอจริงๆพ่อแม่ลูกขับรถอยู่ดีๆหวิดดับเพราะไฟลุกพรึบพรับแม่เนี่ยก้าวขาขวาอุ้มลูกนะก้าวขาขวาลงมาให้นึกถึงพ่อเนี่ยก้าวซ้ายก้าวขวาและซ้ายแม่เนี่ยก้าวซ้ายแล้วก้าวขวาระหว่างที่เอาขาขวาออกจากรถไฟพรึบเลยฮะ
ว้าย
เสี้ยววินาที
ว้าย
ถ้าหากช้ากว่านี้ ตายนะครับ
อันนี้ออกมาหรือยัง
ออกมาแล้ว
โอ้
เอาขาขวาออกมาจากที่นั่งคนนั่งซ้ายรอดตาย
โอ้
เหตุรถอะไรวะลืมสัญชาติเลยนิสสันซันนี่เหตุนี้ถนนเสรีไทยแต่ไม่ใช่กรุงเทพครับเสรีไทยเทศบาลนครสกลนครตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครไฟไหม้ขนาดนี้ดับยังไงรอเจ้าหน้าที่มาก่อนกว่าเจ้าหน้าที่จะมานะฮะอย่าไปกดกันระหว่างที่เจ้าหน้าที่มาไฟอย่างนี้น้ำอะไรก็เอาไม่อยู่ไหม้หมดแล้วทั้งคันพอเจ้าหน้าที่มาฉีดน้ำปรูดแป๊บเดียวไฟมอดเลยฮะไฟมอดประมาณสัก10 นาทีเหตุการณ์นี้ก็มีเจ้าของรถมาพยายามจะอธิบายนะครับระหว่างขับรถมากลิ่นน้ำมันดันมาถีบจมูกเตะที่จมูกมองซ้ายมองขวาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นจากกลิ่นน้ำมันกลายเป็นว่าไฟเนี่ยมันลุกพรึบพรับออกมาพร้อมกับควันจากนั้นรีบปลดเบลต์ไอเข็มขัดอะ
อืม
เข็มขัดนิรภัยฝั่งพ่อก็ออกไปฝั่งแม่มีลูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะกุกขักกุกขักหน่อยระหว่างที่อุ้มลูกปลดเบลต์เอาตัวออกไป
ลูกจิ๋วมากเลย
โอ้โหขาซ้ายตั้งหลักแล้วขาขวาออกมาเสี้ยววินาทีรอดตายไฟลุกพรึบทั้งคันทันทีฟังเสียงคุณแม่
มีรถข้างหลังเขามาจอดแล้วเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่พอดีโทรศัพท์ก็แบตหมดเหมือนกัน
อ๋อ
ติดต่อใครไม่ได้
ตอนนั้นตกใจไหมคะพี่
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนั้นตกใจไหมคะ
ค่ะตกใจตกใจค่ะ
ตกใจไหมอืม
พอดีลูกมาด้วยค่ะก็เลยรีบเห็นไฟก็เลยลงมาเลยค่ะ
มีลูกมาด้วย ก็คืออุ้มลูก
ไม่ได้สนใช่ค่ะไม่ได้สนใจอะไร
เพิ่งไปเติมน้ำมันมาตรงไหนคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตรงไหนคะ
ตรง แถวศูนย์ราชการเนี่ยค่ะ
อ๋อละแวกนี้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็คือไฟควันก็ลุก
ใช่ใช่ เพราะคือขับ มาถึงตรงนี้ปุ๊บควันเริ่มขึ้นแล้วก็เห็นไฟก็เลยให้แฟนจอดแฟนก็เลยจอดแล้วก็ลงพากัน
เกือบกลายเป็นเหตุการณ์หลอนๆจังหวัดสกลนครแล้วครับเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาสันนิษฐานว่าไฟฟ้าลัดวงจรอ้าวเป็นข่าวเดียวกับพี่บีเหรอรถก็มีไฟฟ้าลัดวงจรได้เหมือนกันฮะ
อันตรายมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้ไม่อยากจะนึกภาพถ้าอุ้มลูกออกมาไม่ทันนะคุณผู้ชม
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ